ที่ในภาพถ้าไปดูใน Facebook ของหมอแลบแพนด้าเนี่ยก็คือผู้ให้บริการไม่ได้สวมถุงมือด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ ตื่นแต่เช้าเลย
แล้วก็เอาถุงมือทางการแพทย์มารัดแขนผู้เข้ารับบริการแทนสายยางรัดแขนที่ใช้ในทางการแพทย์
ก็ ประมาณ 6 โมงกว่าเพราะว่า
เรื่องนี้อธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอสมศักดิ์อัคศินบอกนะคะว่า
เวลามันยัง
การฉีดวิตามินเร่งผิวขาวเนี่ยเป็นการฉีดของเหลวเข้าเส้นเลือดโดยตรงไม่ผ่านกระบวนการดูดซับเข้าสู่ร่างกาย
ไม่เหมือนกัน ก็ กินกาแฟครับ ก็กินกาแฟคนเดียว
ปัจจุบันเนี่ยไม่มีงานวิจัยไหนรองรับว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผิวหนังหรือร่างกาย
เขาก็มีเครื่องชงกาแฟให้ครับ นี่ครับ เครื่องชงกาแฟ
นอกจากนี้ที่กล่าวอ้างกันไปว่าสารที่ฉีดลงไปมีส่วนผสมมากมายเป็นสูตรต่างๆเป็นสูตรที่ผสมกันขึ้นมาใหม่
ก็กินคนเดียว เพราะว่า เขาไม่ให้
มีวิตามินทำให้ผิวขาวร่างกายแข็งแรง
อยู่ด้วยกัน ก็เลยนอนแยกเดี่ยว
ปัจจุบันเนี่ยคุณหมอบอกถ้าอ้างอิงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับนะคะว่าถูกต้องตามมาตรฐานสากลหรือไม่
นอนคนเดียว นอนคนเดียวมันก็เหงาแล้วครับ เดี๋ยว
และมีโอกาสที่สารที่ฉีดเข้าไปจะก่อให้เกิดอันตราย อันนี้เป็นภาพที่หมอแลบแพนด้าโพสต์เห็นไหมคะ
ร้อน อุ้ยทำไมมันขมจัง
ลักษณะคือ
น้ำตาลก็ไม่มี
ฉีดแบบนี้เลย แล้วเป็นน้องนักเรียนผู้หญิงเนี่ยชุดนักเรียน
วางไว้ก่อนมันร้อนเมื่อกี้มันลวกลิ้นเลย
ชัดมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ลักษณะของการฉีดก็ดูแล้วเหมือนไม่ได้มาตรฐานด้วย
ก็ ห้องก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่ครับดูครับ
ทีนี้พอสอบทวนย้อนไปเนี่ยก็เลยพูดกันไปถึงเรื่องของวิตามินผิวขาวด้วยเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากการให้บริการทางการแพทย์ตามภาพนี้
แต่ที่แปลกๆอยู่นี่คือ นี่ ดู มันมองเข้าไปเห็น
ซึ่งเดี๋ยวภาพนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็คงจะสอบทวนย้อนกลับไปนั่นแหละค่ะว่ามันคือคลินิกไหนอย่างไร
อ่างเอิงเลยเพียงแต่เขามีม่านรูดลงมาให้ปิด
มีใบอนุญาตเปิดถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
<laughs> คือมองทะลุเข้าไปได้เลย
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงสูตรวิตามินที่ฉีดเข้าไปเนี่ยคุณหมออธิบดีกรมการแพทย์หมอสมศักดิ์บอกว่ามันมีทั้งรุนแรงและไม่รุนแรงสำหรับคนที่มีอาการแพ้นะคะ
ครับผม เราจะมาดูนู่นกัน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น
อย่างบางคนอาจจะคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวปวดท้องใจสั่นเหงื่อแตกหรือมีผื่นขึ้น
นี่ครับ ดูครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น
แต่บางคนถ้าแพ้รุนแรงอาจจะถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิต
ออกมาข้างนอกนี่ก็ อบอ้าวเลย ครับ ก็ นี่ครับ เรือบาหลี มันเป็นรีสอร์ทนะฮะ มันก็เป็นโรงแรมนั่นแหละเอ้ามันจะเรียกยังไงเนี่ย แต่เขาเขียนไว้ว่าเป็น รีสอร์ท นะตึกนั้นสูงๆก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรอะ สยาม ผมก็อ่านไม่ค่อยออก เอสโฮเทลอะไรยังไงเนี่ย ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เตียงใหญ่ใหญ่เนี่ย
บอกว่า
นอนคนเดียว
พันธุ์ที่แพร่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะเรียกว่าสายพันธุ์จีนแล้วถ้าจำ
เตียงใหญ่ครับนอนคนเดียวนี่ฮะ แล้วก็
ได้ ย้อนไปมกราคมเนี่ยเราเจอสายพันธุ์กลายพันธุ์อังกฤษมาแล้ว
จริงๆห้องตรงข้ามห้องตู้อ่ะ
ซึ่งก็เอาอยู่ควบคุมได้เจอใน state quarantine
เขามี2 เตียงเลยเตียงใหญ่เตียงหนึ่งแล้วก็เตียงเล็กอีกเตียงหนึ่ง
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจอสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ก็
ตรวจพบเป็นครั้งแรกใน state quarantine ชายไทยอายุ 41 ปีครับ
น้ำท่ามีครบหมดครับ อาหารเข้าเดี๋ยวเขาก็ 8 โมง 8 โมงครึ่งเขาก็มาส่ง
เขามีอาชีพรับซื้อพลอยอยู่ในประเทศแทนซาเนีย
เมื่อกี้นี้ผมก็
ทำงานอยู่ที่แทนซาเนีย 2 เดือน แล้วเขาเดินทางกลับมาที่ไทย
ส่
โดยเขาไปต่อเครื่องที่เอธิโอเปีย
งลิงก์ไปแล้วว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
มาถึงไทยวันที่ 29 มกราคม
เราจะต้องส่งลิงก์ไปให้เขาทุกวัน
แล้วก็เข้า state quarantine นพบเชื้อเมื่อวันที่
ผมก็ส่งไปแล้ว
3 กุมภาพันธ์
แล้วก็
หลังจากนั้นเข้าโรงพยาบาล
มันก็ สะดวกอย่างหนึ่ง
พอเข้าโรงพยาบาลแล้วผลการตรวจแล้วก็เพาะเชื้อถึงมาทราบ 12 กุมภาพันธ์นะครับ
เพราะว่า อะไรเขาก็ จัดการครบหมด ทุกอย่าง
ว่าเชื้อที่พบเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้ครับคุณผู้ชม
ก็ทนเอาครับอีก วันนี้เป็นวันแรก
สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะระบาดอยู่ในยุโรปแอฟริกาใต้ออสเตรเลียอเมริกา
เมื่อวาน ที่มานี่เขาไม่นับนะครับ นับวันแรกวันนี้
เอเชียไม่ค่อยพบแต่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะอาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอันนี้คุณหมอโอภาสบอก
แล้วก็ จะออกวันที่
และคุณผู้ชมครับถ้าจำได้ทางแอฟริกาใต้เนี่ยเขาระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพราะแอสตราเซเนกา
1 มีนาคม ก็ต้องทนอยู่ในห้องนี่แหละเขาไม่ให้ออกไปไหน
เอาสายพันธุ์นี้ไม่อยู่นะฮะ
ก็นั่งดูเตเลนี่แหละครับ
คือพอฉีดแล้วยังมีการติดยังมีการระบาด็
ไม่นั่งดูเตเลก
สายพันธุ์แอฟริกาใต้
มา
ทีนี้คุณหมอโอภาสยังยืนยันว่า พบคนเดียวใน state quarantine
เล่น Facebook ดู YouTube เอา
โอกาสการกระจายไปสู่ชุมชนนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ก็ โทรศัพท์ผมเก่า
เพราะสาธารณสุขเอาอยู่อยู่แล้วขอให้ประชาชนมั่นใจ
เมื่อกี้พิมพ์ แบตเตอรี่หมดแล้วคือเครื่องมันเก่าแล้วแบตเตอรี่มันก็หมดเร็ว
นี่ฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวว่า
สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มันทำให้เกิดการระบาดที่รวดเร็วนะฮะ
จะออกไปแล้วผมจะไปซื้อโทรศัพท์ รุ่นใหม่หน่อย ไหนๆแล้วจะซื้อทีก็ต้องซื้อ
คือ ติดง่ายแต่อาการเนี่ยก็ยังถือว่า
ให้มันดีๆหน่อยหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นอาการที่อยู่ในอาการค่าเฉลี่ยของโควิด -19 ยังไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้อาการเนี่ยรุนแรงมากขึ้น
กระเป๋าผมไม่มีสักใบเลยเพราะว่า ไปอยู่ห้องตู้หมด
แต่การติดง่ายนี่แหละ
เพราะว่า ของมันเยอะแยะไปหมด
ที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็ไม่ให้อยู่ด้วยกันด้วย
อันนี้คือประเด็นที่เมื่อวานนี้คือตอนที่คุณหมอแถลงออกมาว่ามีสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยฮือขึ้นมาเลยกังวลแล้วก็ตกใจกันแต่ย้ำว่าอยู่ใน state quarantine
ก็เลยเอากระเป๋าไปทางนู้นก่อนซะให้เขาไปรื้ออะไรเขาว่ากันไป แล้วเวลา จะเอาอะไรกันก็
อีกประเด็นก็คือ
เปิดประตูแล้วก็
มีผู้ติดเชื้อใหม่แล้วก็เป็นลักษณะติดเชื้อซ้ำรอบที่ 2 ฮะจากตัวเลขของผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้
คือโยนข้ามไปเพราะว่าประตูมันอยู่ตรงข้ามกัน <laughs> เพราะว่าเขาจะมีกล้อง
ซึ่งคุณหมอโอภาสก็ยืนยันว่า
เหมือนกันนะกลัวว่าบางทีเขาเห็นแล้วมัน
จากการไปตรวจเนี่ยการติดเชื้อซ้ำของคนไทยรายนี้น่าจะเป็นลักษณะคือซากเชื้อครับ
ไม่ดี เดี๋ยวเขาจะมา ปรับหรือมีโทษอะไร
คืออาจจะเป็นภูมิคุ้มกัน
โอเคก็ประมาณนี้นะครับขอกินกาแฟแล้วก็
ก่อนหน้านี้ติดเชื้อมาแล้วในการระบาดระลอกแรก
ดูโทรทัศน์พลางๆก่อน
และคือเขาเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาแล้วกำลังจะไปต่างประเทศอีกเลยมาตรวจ
โอเคก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ